ได้
คุณพลิตบอกว่าเนื้อหาสาระกฎหมายสองมาตรานี้เป็นอุปสรรคต่อเสรีภาพและการแสดงออกก้าวไกลจึงเสนอให้แก้ไขกฎหมายสองมาตรานี้นอกจากนี้ยังเสนอให้พรรคเพื่อไทยนะแสดงความเห็นในประเด็นนี้
หน้า ครับ จะตาม สักครู่ ที่ นะครับ
ส่วนพรรคเพื่อไทยก็ตีกรรเชียงหลบหนีถอยฉากเด้งเชือกนะฮะแล้วก็ย้อนกลับไปเมื่ออดีตที่ผ่านมาประชาชนส่วนใหญ่ทั้งประเทศเขาบอกว่ามาตราหนึ่งหนึ่งสองไม่ได้เป็นอุปสรรคและเขาไม่เห็นด้วยกับการแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสอง อันนี้ขออนุญาตยกในกรณีดีเบตเมื่อช่วงสายๆที่ผ่านมานี้เองนะครับอันนี้จัดโดยมติชนนะฮะ โดยสาระสำคัญที่เขาจัดในการดีเบตกันในงานมติชนเลือกตั้งหกสิบหกบทใหม่ประเทศไทยนะครับร่วมย้ำจุดยืนชูบังคับใช้
ครับ
จึงต้องเขียนให้ชัดว่า
พรรคของคุณจะรับมือหรือคลี่คลายปัญหากรณีสังคมที่มีข้อเห็นต่างเรื่องข้อกฎหมาย
หากพูดจริงติชมเพื่อประโยชน์สาธารณะ สามารถกระทำได้โอ้โหนี่คือคุณพลิตนะฮะก้าวไกลนะครับ
กฎหมายอาญามาตรา
และอีกประเด็นต่อมา
และ
ที่คุณพลิตบอกว่าการแก้ไขเนี่ยนะต้องแก้ไขความหนักของโทษ
ยุยงปลุกปั่นให้เกิดความไม่สงบ
สามถึงสิบห้า ปีนี่สูงกว่ามาตรฐานสากล
พร้อมไหมครับ
จึงต้องลดโทษเหลือ ศูนย์ถึงหนึ่ง
พร้อมแล้ว
ปี
มีเวลา
นะครับนี่คือประเด็นที่สองเรื่องของโทษ
ครับก็ใน
และก็ประเด็นที่สามแก้ไขว่าใครจะมีสิทธิ์ร้องทุกข์กล่าวโทษเพราะบางครั้งถูกนำมาใช้กลั่นแกล้งทางการเมือง
นะครับเรา ในเชิงการบังคับ สิบ
โดยจะต้องให้มีสำนักพระราชวังมีสิทธิ์ร้องทุกข์กล่าวโทษแต่เพียงผู้เดียวอันนี้คือคุณพลิตนะฮะคุณไอติม
คลายปัญหากรณีสังคมที่มีข้อเห็นต่างเรื่องข้อกฎหมาย
นะครับ มาตราหนึ่งหนึ่งหก
เช่นกรณี
ก็เสนอแก้ไขให้มีการจำกัดนิยามคำว่ายุยงปลุกปั่น
มาตรา และมาตรา
มันให้แคบลงนะฮะ
ยุยงปลุกปั่นให้เกิด
เดิมทีมันกว้างไปหมด
ไม่สงบอย่าง
นอกจากนี้ยังเสนอให้พรรคเพื่อไทยนะคุณพลิตนะครับ
ถ้าพร้อมแล้ว
ยังเสนอให้พรรคเพื่อไทยไปพาดพิงพรรคอื่นด้วยเนี่ยฮะ
ก็
เสนอให้พรรคเพื่อไทยแสดงความเห็นในประเด็นนี้
ว่า
นะครับ
มาตราหนึ่งร้อยสิบสอง
ซึ่งคุณหมอพรหมินทร์เนี่ยคุณหมอมิ้งก็บอกว่า
ในเชิงการ
ตนเดาไว้แล้วว่าพรรคก้าวไกลจะให้พรรคเพื่อไทยพูดในเรื่องนี้
ของคุณจะรับมือหรือคลี่คลาย
ซึ่งตนเนี่ยเห็นด้วยในหลายหลายหลายประเด็นที่พรรคก้าวไกลที่เสนอมา
ข้อกฎหมาย
ว่ามีกฎหมายหลายจุดที่จะต้องแก้ไข
อาญามาตรา
แต่เรื่องนี้มีความคิดเห็นที่แตกต่างกันมาก
สอง ร้อย
ซึ่งจะต้องถกเถียงและหาทางออก
ให้เกิด
รวมถึงจะต้องเข้าสู่กระบวนการในสภาเพื่อหารือกัน
พร้อมไหมครับ
อย่างไรตนมองว่า
แล้ว
ความเห็นเกี่ยวกับประเด็นโทษและใครจะเป็นผู้ร้องเนี่ยนะฮะเป็นผู้ฟ้องเนี่ยซึ่งในรัฐบาลของพรรคไทยรักไทยเรื่องเหล่านี้เคยเกิดขึ้นแล้วแต่มีคณะกรรมการชุดหนึ่งที่แต่งตั้งขึ้นมาเพื่อพิจารณากลั่นกรองเรื่องที่จะต้องเข้าสู่ไม่ได้หมายความว่าเขาจะเอาด้วยกับคุณธนาธรบางคนเขาก็ไม่เห็นด้วยกับมาตรการแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสอง
ไม่พลาดข่าวสำคัญระดับท็อปได้ง่ายๆ ทุกที่ทุกเวลากับแอปพลิเคชัน Top News รับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ แชทคุยหน้าไลฟ์ได้ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง App Store และ Play Store